ปั้นเหรอ
เงียบทุกตัวไม่เหมือนไม่มีหมาสักตัวเลย
<laughs> สงสัยจะกลัวหนึ่งอ่ะนอน
คืนเงียบเลย
เออคือปั้นได้ที่นอนใหม่มีหมอนด้วย ปั้นเหอะที่นอนใหม่
ปั้นก็ไม่ได้ยิน
พี่เพน ปั้น ปั้นเหอะที่นอนใหม่
แล้วไหนมันนอนไหมล่ะ
มันขึ้นไปนั่งอยู่ เพิ่งให้มันเนี่ย ไอ้มีหมอนด้วยข้าวปั้น ข้าวปั้นมีหมอนด้วยครับเอ้ย <laughs> เพิ่นแถมหมอนมาให้ด้วย
ไม่มีหมาสักตัวเลย
โอ้ยได้ที่นอนใหม่ได้หมอนด้วยนี่มีของเล่นใหม่
ตัวเล็กก็ไม่ได้ยินตัวใหญ่ก็ไม่ได้ยิน
เงียบกิ๊บเลยเหรอ เอ้ยพี่ปั้น พี่ปั้นได้ที่นอนใหม่ครับโอ้ยมีหมอนแถมด้วยโอ้ย โอ้ยสนุก งับหมอนแล้วเนี่ย